สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์นะครับผมเพราะว่ามันหน้าฝนแล้วนะจริงมอเตอร์ไซค์ผมก็จอดอยู่ในบ้านนั่นแหละครับแต่ว่าเออมันก็แบบเอาลองเอามากันฝุ่นนะครับแล้วก็กันพวกละอองน้ำดีเพราะว่า พอมันโดนน้ำโดนโดนละอองน้ำฝนหรือว่าโดนฝุ่นเนี่ยมันก็นะมันรถมอเตอร์ไซค์เรามันก็จะเลอะนะครับก็เลยมองมองดูว่าเออเจอนะครับ ราคาที่มันไม่แพงมากอะนะตัวเนี้ยนะครับ เป็นของตัวนี้อ่าผมได้เป็นไซส์ L มานะนะครับ ผมได้เป็นไซส์ L มาก็จะ หนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสามสิบเซนนะครับผมความยาวนะสูงเมตรสามสิบคูณสองร้อยสามสิบเซนนะครับ สามสิบสี่สิบบาทเองครับมันไม่ได้แพงมากนะซื้อมาเออคุมรถเอาไว้ซะหน่อยดีกว่านะครับผมเพราะตอนที่ล้างรถครั้งล่าสุดก็รู้สึกว่าถ้าเออถ้ามันคุมรถเอาไว้กันฝุ่นกันอะไรหน่อยมันก็จะน่าจะ อยู่ได้นานกว่านี้นะครับเวลาที่เราล้างรถเสร็จแล้วนะครับ ตัวเนื้อผ้านั้นค่อนข้างบางนิดนึงนะนะครับค่อนข้างบางนะครับ นี่ถ้าชั้นเดียวนี่คือบางมากเลยนะ แต่ถามว่ามันเอามากันฝุ่นน่ะนะครับเอามากันฝุ่นกับกันน้ำฝนละอองฝนนะถ้าตกหนักๆก็ไม่รู้จะซึมเข้าไหมนะครับแต่ไม่น่าจะซึมหรอกนะครับอาจจะเข้าตามตะเข็บบ้างนะเดี๋ยวผมจะคลุมให้ดูเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำฉีดให้ดูเลยดีกว่านะครับว่ามันเข้าประมาณไหนบ้างนะเออนะครับ เดี๋ยวไปคลุมรถกันครับผม
OHMSHOWstudio.
อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของผมนะนะครับ Honda Click นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับเป็นเป็น Honda Click นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เดี๋ยวจะลองเอาผ้าคลุมนะครับที่เราสั่งมานะมาลองคลุมดูนะครับว่าที่เราสั่งมาเป็นไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสามสิบเนี่ย มันจะคลุมได้พอดีไหมนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆมาดูกันเลยครับ เนี่ยนะครับคลุมเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะนะครับคือถามว่าเกือบเหมือนกันนะนะครับตึงๆเลยนะครับเกือบๆเหมือนกันนะนี่ขนาดว่าผมเปลี่ยนตัวกระจกมาเป็นกระจกเล็กแล้วเห็นไหมครับถ้าเกิดเป็นกระจกเดิมๆของเขามันก็จะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นกระจกเล็กแล้วแต่ว่าตรงกลางนั้นนะมันมีที่ที่ที่วางโทรศัพท์หน่อยหนึ่งนะ พยายามนะล้อล้อหน้าลอยๆนิดนึงแบบนี้นะครับ ล้อหน้าลอยๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังคุมพอดีนะครับด้านหลังก็คุมพอดีนะครับ ก็ค่อยๆปรับถ้าเกิดปรับดีๆผมว่ามันก็คุมได้เกือบมิดทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ทีนี้ตรงกลางนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะขังไหมแต่ไม่น่าจะขังแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำฉีดให้ดูเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีน้ำเข้าอยู่แล้วนะเพราะตรงนี้เป็นรอยเย็บแบบนี้นะครับ เป็นรอยเย็บๆแบบนี้น้ำน่าจะซึมเข้าได้นะครับแต่ว่าก็คือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ไหลโจ๊กเข้าไปอ่ะอาจจะมีแบบซึมๆเข้าบ้างอะไรเหมือนเวลาเรานอนเต็นท์แล้วมันมีน้ำซึมๆเข้าตามขอบอะไรแบบนี้นะครับเออประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะเอาน้ำฉีดให้ดูนะครับอ่าคือประมาณนี้เห็นไหม ลอยๆหน่อยผมว่ามันก็ตึงๆเลยนะนะครับ เนี่ยล้อหน้าเห็นล้อหน่อยหนึ่งนะ ก็ดีแล้วผมว่าให้ให้พื้นมันลอยไว้ก็ดีนะนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ลองเอาน้ำมาฉีดดูเลยนะอ่านะครับนึกว่าน้ำมันจะขังทางด้านหลังด้านนี้นะครับไม่ขังนะมันก็ไหลออกไปหมดนะ อ่าใช้ได้อยู่นะครับก็ไหลออกไปหมดถ้าเกิดมันไหลออกไปหมดนะก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องน้ำหยดอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้างนะเข้าตามตะเข็บ อาจจะมีซึมเข้าไปบ้างนะครับ ตรงล้ออาจจะเลอะหน่อยนี่ผมคุมไม่ดีหรือไงไม่รู้นะมันยังยังจับจังหวะไม่ได้นะครับมันก็ล้อน้ำลอยๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมห่วงแค่ชุดสีมันอย่างเดียวนะครับ ห่วงแค่ตัวข้างในมันเบื่อมันเบื่อฝุ่นอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดดูกันนะครับ อ่าด้านในแจ่มเลยเห็นไหม ใช้ได้นะครับ ตรงเบาะอ่าตรงเบาะตรงเบาะเป็นไงอ่าก็มีบ้างนะ อ่าโอเคนะครับก็มาทดสอบให้ดูแล้วนะผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมรถมอเตอร์ไซค์นะครับผ้าคลุมรถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับไซส์ L ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสามสิบนะครับผมเอามาทดสอบกับมอเตอร์ไซค์ผมก็คือตัว Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับก็ใส่ได้อย่างที่เห็นนี้นะครับใส่ได้ประมาณนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะตึงๆนิดนึงนะนะครับเดี๋ยวอาจผมอาจจะต้องซื้อเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยอีกอีกทีนึงเป็น XL นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันใส่แล้วมันจะพอดีไหมนี่ขนาดว่าเป็น อ่าอ่ากระจกมองข้างแบบอันเล็กแล้วนะนะครับผมซื้อผมเปลี่ยนมาเป็นกระจกมองข้างแบบเล็กนะมันยังตึงอย่างนี้เลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็ ไม่มีกล่องหลังด้วยผมถอดกล่องหลังออกไปแล้วถ้าใครมีกล่องหลังก็คิดว่าคงจะใส่เป็นไซส์ L ไม่ได้เลยจะต้องขยับเป็น XL ไปอีกทีนึงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะตึงๆหน่อยนะครับมันก็คือความพอดีถามว่าความบางมันนะมีปัญหาอะไรไหมนะครับก็ ความคิดผมนะนะครับ มีดีกว่าไม่มีนะครับมีคุมเอาไว้เนี่ยดีกว่าไม่ได้คุมอะไรเลยอยู่แล้วนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็พรางแสงได้นะครับแล้วก็ กันฝุ่นนะครับคนที่ล้างรถเองเนี่ยจะรู้ว่าเออก็อยากให้รถมันใหม่กับเราอยู่นานๆนะไม่อยากให้ฝุ่นฝุ่นอะไรมาเกาะบางทีฝุ่นเนี่ยมากลางคืนนี่แหละนะครับผมก็คุมเอาไว้ก่อนนอนนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำฝนก็ถ้าตก ละอองละอองอะไรเงี้ยมาเนี่ยปกติถ้าไม่มีผ้าคลุมเนี่ยจอดไว้บริเวณข้างๆบ้านเนี่ยนะครับมันจะเลอะเทอะแล้วก็ดูแบบน่าเกลียดมากเลยนะเวลาที่มันเป็นด่างๆเลอะน้ำฝนน้ำค้างแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็จะขับมอเตอร์ไซค์มาใหม่ๆนะครับจอดรถปุ๊บนะอย่าเพิ่งคลุมนะครับให้ท่อมันเย็นก่อนนะให้ท่อเสียงมันเย็นก่อนไม่งั้นมันก็ละลายผ้าคลุมก็ละลายติดท่อเลยนะนะครับผมเคยเป็นมาแล้วเมื่อก่อนนะครับแต่เย็นให้เครื่องมันเย็นสักพักหนึ่งให้มันคลายความร้อนออกไปก่อนท่อแป๊บเดียวประมาณยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงมันก็อุ่นแล้วนะครับมันก็มันก็ มันก็สามารถที่จะคลุมผ้าได้แล้วนะครับถ้าใครรีบนะครับใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบคลุมแบบว่าโอ้โหจอดคือขับรถมาไกลๆนะครับรถมอเตอร์ไซค์ร้อนๆอยู่แล้วก็คลุมผ้าคลุมเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับท่อเสียมันไปโดนกับตัวผ้าใบละลายติดนะครับอ่าราคา สามสิบสี่สิบ บาทนะครับซื้อมาใช้ได้นะแต่ว่าใครที่แบบว่าเป็นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยก็คือ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าจะใช้เป็นไซส์ L แบบนี้นะมันตึงๆหน่อยหรือว่าจะขยับไปซื้อ XL เลยก็ดีนะครับหลวมๆคุมสบายดีคุมแบบคุมถึงพื้นไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาให้อันนี้มันขาดเยอะๆก่อนนะเพราะว่า มันก็คุมอยู่แบบนี้ผมว่าน่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความบางของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ สามสิบสี่สิบ บาทผ่านไปได้ฝนหนึ่ง ผมว่าก็คุ้มแล้วนะนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะใครกำลังมองหาผ้าใบแบบใช้ชั่วคราวนะครับพับเก็บบางๆเนี่ยมันพับเก็บพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกดีเพราะมันบางมากนะครับก็ขอบคุณที่รับชมใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับขยับไปเล่น XL ก็ได้ใครใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็ลองเทียบขนาดดูลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ